ใกล้จะใกล้จะมาแล้วค่ะใกล้จะเดินมา
อ่ามาดูการล้มต้นไม้แบบหวาดเสียวกันครับพี่น้อง
เสียวมากเลย
เป็นต้นยางพาราครับ
ตอนนี้เราไปอยู่ฝั่งนั้นเลย จะมองเห็น
โอ้โห สายไฟ
หลังจาก
เสาไฟฟ้าสายไฟ เอาล้มแล้วล้มโอ้ยเฉียดไปนิดเดียว โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเฉียดสายไฟไปนิดเดียวครับ ไม่ได้แล้วผมต้องหลบไกลๆแล้ว
โค่นต้นไม้ ดูหวาดเสียวมากเลย เสาไฟฟ้าแรง เสาไฟฟ้าแรงสูงกับต้นไม้
มันโอนเอ็นโอนเอ็นแล้วครับ โอนเอ็นโอนเอ็นแล้ว เอายังไงดีเสียแซก เสียแซก
เสียวเนาะ เอาตีถือ สวัสดีค่ะคุณสวัสดี
โอ้เสียแซกทำหวาดเสียวครับ
มาลุ้นช่วยกันกับต้นไม้
เอาให้ทันนะนี่ดีนะไม่มีลม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเสียว
เอาเอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ลงไป
อ่าไปแล้วไปแล้วปลอดภัยแล้ว โอเครอดไปหนึ่งต้น ก็ยังเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต้นครับ เหลืออีกหกต้น ต้นที่สองครับ ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่า เออไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วโชคดี พื้นด้านล่างมีน้ำขังอยู่
อะไรคะ ล้มต้นยางที่บอกทำเป็น
ฝั่งนู้นครับ โอเคฝั่งนู้นปลอดภัยครับ เอาต้นที่สามครับ ไปแล้วต้นที่สามไปแล้วไปแบบปลอดภัยครับ เอาต้นที่สี่ครับผม ไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาล้มไม่ล้ม โอ้โหเหนียวเหนียว อ้าวเรียบร้อย
ตัวนี่
เหลืออยู่ต้นเดียว เหลือต้นเดียวครับ ต้นนี้เลยอย่างสูงเลย อันตรายด้วย เอาแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว หักกิ่งก่อน เอาแล้วดึงต้นแล้วดึงต้นแล้วไปแล้ว โอ้ง่าย ง่ายๆเลยครับ สบาย ไม่มีปัญหา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ